ดูการตั้งซี่ลวดนะครับ ขั้นตอนแรกตั้งล้อกระโดดก่อน ถ้าติดด้านขวาให้เราหมุนด้านขวาซี่ลวดจะอยู่ด้านขวานะ ถ้าติดซ้ายถ้าตรงนี้ติดซ้าย ให้หมุนด้านซ้ายก่อน พอเราตั้งล้อกระโดดเสร็จแล้วนะครับต่อไปล้อส่าย ถ้าเราหมุนไปถ้าฝั่งซ้ายติด ติดแบบนี้นะครับติดแบบนี้ให้เรามาหมุนซี่ลวดด้านขวา คือมันจะสลับกันนะครับ ถ้าติดซ้ายให้หมุนขวา ถ้าติดขวาให้หมุนด้านซ้าย ซี่ลวดจะมีซ้ายขวาอยู่นะฮะอ่าวิธีง่ายๆครับการขึ้นล้อ ฝากด้วยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ